โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Happy Dummy นะครับหรือว่าไพ่แคงหรรษาเป็นเกมที่เล่นแล้วได้เงินจริงนะครับสามารถเติมเกม Free Fire ได้นะครับและสามารถเติมเน็ตเติมเงินมือถือได้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่มีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android ครับและวันนี้ผมจะมาทำการแจก True Money Wallet จำนวน 50 บาทด้วย เพียงแค่คนดูกดไลค์คลิปนี้ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะทำการวางลิงก์อังเปาไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์เลยนะครับคนดูง่ายๆนะครับเพียงแค่ ดูนี่คลิปนี้ให้จบเดี๋ยวผมทำการอธิบายนะครับวิธีการวางลิงก์อังเปาเนาะไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยนะครับว่าเกมตัวนี้เป็นยังไงวิธีการเล่นเล่นยังไงเกมนี้ใครที่ดาวน์โหลดมาครั้งแรกล็อกอินให้เสร็จนะครับหลังจากล็อกอินเสร็จเข้ามาครั้งแรกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคนดูให้คนดูทำการใส่โค้ดเพื่อทำการรับ coin เพราะว่าเกมนี้เป็นเกมที่หา coin นะครับ coin ตรงนี้เนี่ยแปดแสนแปดหมื่นสองพัน coin เนี่ยถ้าตีเป็นเงินก็ แปดพัน กว่าบาทนะครับคนดูอ่ะเดี๋ยวผมแลกให้ดูเลยนะครับว่ามันได้เงินจริงนะครับเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับกดเข้าไปแลกบัตร ที เอ็ม นะครับเลื่อนลงมาด้านล่างสุดปุ๊บนะครับเหลือบัตร หนึ่งพัน บาทที่ผมจะทำการแลกเนาะเหลือหนึ่งใบด้วยนะครับเป็นใบสุดท้ายของวันนี้นะครับกดยืนยันเพื่อทำการแลกปุ๊บยินดีด้วยส่งคำขอแล้วนะครับจะเข้าภายในหนึ่งหาสามวันทำการนะครับก็คือแลกวันนี้เข้าพรุ่งนี้ครับกดตรงบันทึกเนี่ยก็จะเห็นนะครับว่าเขาส่งมาให้เรานะครับ แล้วเราก็มาเอาเลขรหัสสิบสี่หลักตรงนี้เพื่อทำการ เติมเข้า True Money Wallet ครับท่านผู้ชมหรือว่าอยากเติมเกมก็สามารถเข้าแอปเติมเกมแล้วไปเติมเกมได้แต่ว่าผมแลกวันนี้นะครับมันก็จะเข้าพรุ่งนี้อันนี้คือประวัติการแลกของผมนะครับขอดูเยอะมากนะครับเห็นปะ เยอะสุดๆนะครับขอดูใครที่อยากเติมมือถือก็สามารถเติมได้ครับก็ง่ายๆวิธีการเติมมือถือนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าเติมเงินมือถือตรงนี้ปุ๊บก็ใส่เบอร์ใส่จำนวนเบอร์เรานะครับก็เติมได้เลยนะครับขอดูแล้วก็ร้านค้าชิ้นส่วนบัตร ที เอ็ม อย่างเนี้ยนะครับก็มีเยอะแยะมากมายมาให้แลกนะครับและใครที่แลกไม่ได้นะครับขอดูใครที่อยากถอนเงินนะครับถอนไม่ได้ผมนะครับก็ยังทำการรับเติมนะครับเพื่อทำการให้คะแนนสะสมถึงนะครับเพราะว่าการที่เราจะแลกครั้งแรกนะครับคนดูมันต้องมีคะแนนสะสมถึงคะแนนใครที่ไม่มีก็สามารถทักมาหาผมนะครับสำหรับคนลาวนะคนไทยก็เติมได้ครับถ้าใครอยากเติมผมและผมคิดว่าคนไทยน่าจะเติมเป็นครับใครที่เป็นคนลาวเติมไม่เป็นทักมาหาผมครับเดี๋ยวผมจะทำการเติมให้นะครับคนดูไม่ได้เติมฟรีนะรับเติมนะครับโอเคนะครับสำหรับ Facebook ที่ต้องการทักมาหาผมก็อยู่ตรงปักหมุดแล้วครับและใครที่อยากดาวน์โหลดเกมนี้ก็สามารถกดลิงก์ใต้ปักหมุดคอมเมนต์นะครับคนดูและวิธีการใส่โค้ดเพื่อทำการรับ coin นะครับก็ให้คนดูทำตามผมง่ายๆครับคนดู
ให้คนดูกดเข้าไปตรงคำว่า free coin หรือว่าเลขบวกตรงนี้นะครับหลังจากเด้งมาอยู่ในหน้านี้ให้กดคำว่าผูกและมันก็จะเด้งมาอยู่ในหน้านี้ให้ทำการใส่รหัสโค้ดเพื่อทำการรับ coin รหัสโค้ดก็คือ เจ เอช อาร์ ซี ห้าเจ็ดสอง ครับ ใครที่ถูกใส่ครั้งแรกจะได้รับ สามร้อย coin และ login เล่นอีก สิบ มือวันถัดไปจะได้อีก เจ็ดร้อย coin รวมทั้งหมดก็ หนึ่งพัน coin ครับท่านผู้ชม
โอเคครับคนดูหลังจากที่เราใส่โค้ดรหัส coin อะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมเล่นนะครับ พวกไพ่นะครับไพ่ต่างๆ พวกนี้สามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ ทุกๆอันเนี่ยกดเข้าไปแล้วสามารถเล่นได้หมดเลย ตรงไหนมีรูป coin แบบนี้สามารถเข้าไปเล่นและรับเลยครับเดี๋ยวแต่ผมจะไม่เล่นให้ดูนะท่านผู้ชมนะ และเกมตัวนี้นะครับก็จะมีการจัดอันดับนะครับ การจัดอันดับเพื่อทำการรับบัตรทูนะครับ พวกชิ้นส่วนแบบนี้นะครับ พวกสล็อตก็มีโอ้โหสล็อตเนี่ยมันไม่ใช่สล็อตเสียเงินนะ มันเล่นใช้เหรียญนะครับ เล่นฟรีนะครับ ไม่ได้ใช้เงินนะครับ แล้วก็รางวัลรายได้มากมายนะครับ รอคุณอยู่แบบพวกนี้นะครับ ก็มีการแจกเยอะแยะมากมายนะครับ มีการแข่งขันด้วย เพื่อทำการเล่นและลุ้นรางวัลบัตร ที เอ็ม บัตร True Money นะครับ เนี่ยนะครับ ได้ที่หนึ่งจะได้ เก้าสิบ ที เอ็ม ก็คือ เก้าสิบ บาท และภารกิจให้ทำก็มีเยอะแยะมากมาย มีรายวันรายสัปดาห์ครับ ใครที่ยังไม่ทำภารกิจพวกนี้ก็มาทำได้นะครับ เนี่ยปาใครทำอะไรแล้วก็รับ coin พวกนี้เนี่ย coin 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 ตรงนี้เนี่ย เนี่ยสามอันเนี่ยตรงตรงนี้ รายวันเราจะได้วันละห้าสิบ coin ครับ รายสัปดาห์เราจะได้ ร้อยยี่สิบ coin ครับอืมเล่นไปเรื่อยๆนะครับ coin ถึงแน่นอน โอเคครับคนดูและใครที่ชอบคลิปวิดีโอแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เออลืมบอกเลยนะครับว่าลิงก์อังเปาจะให้ตอนไหนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับคนดูผมจะทำการลงคลิปไปปุ๊บ และยอดวิวนะครับ ยอดวิวถึง สี่ร้อยห้าสิบ วิวเมื่อไหร่นะครับ ผมจะมาทำการวางลิงก์อังเปาไว้ตรงใต้ปักหมุดคอมเมนต์ครับ ดันวิวให้มันถึง สี่ร้อยห้าสิบ วิวครับ แล้วเจอกันคลิปวิดีโอใหม่สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่าน บ๊ายบายครับ